ตอนแรกว่าบ่ายสองกว่าๆเฮียสักแป๊บนึงไปไปมาๆแม่งบ่ายสามไม่ใช่ป่ะ โอ้ยตอนแรกว่ากูว่าจะเล่นบ่ายสองไม่ทุกคน แต่ ทำไฮไลท์ อาร์ วี อยู่ก็เลยมาเล่นบ่ายสาม โอ้ทำไมดูหน่วงๆจังวะกู ตัวยังไม่โหลดเลย อืมคนในเมืองร้อยสามเจ็ดคนโอเค เป็นไง อ๋อเอารถตรงนู้น เก็บตังค์สองวันเพิ่งซื้อรถได้ เพิ่งเพิ่งซื้อรถสี่สิบโลได้คันเดียวไอ้เหี้ย เติมน้ำมันไป ไม่รู้มิกกี้จะเข้าเมืองมาหรือเปล่านะแต่เราอยู่ในเมืองละเออ ไม่ไม่เจอหน้ามิกกี้มาสองเออเมื่อวานไม่เจอเลยทั้งวัน วันนี้ไม่รู้มันจะเข้ามาหรือเปล่า โอ้คันนี้ก็ค่อน ค่อนข้างเติมช้าเหมือนกันนะเนี่ยน้ำมันเนี่ย เงินทั้งตัวมีพันกว่าแต่บัญชีมีเท่าไหร่ บัญชีมีห้าพันโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปเซเว่นด้านบนนะ อย่างน้อยคันนี้ก็แรงอยู่อะ แรงกว่าคันเดิมอะไอ้เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้แหวะ วันนี้เป็น stream มันก็จะชิวๆหน่อยนะเออแล้วก็เดี๋ยวตัดแต่ช่วงที่สนุกสนุกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงร้านสะดวกซื้อกับที่เอ่อขุดขุดหินได้เลยขุดแร่นั่นแหละ ระเบิด ไอ้เหี้ยเป็นไป เป็นไปได้ไอ้สัตว์ เฮ้ย ถัง ไอ้เหี้ยกูชนถังคว่ำ แป๊บนึงนะ ตั้งค่าแป๊บนึง setting set ปุ่มแป๊บนึง มาตั้งคีย์ลัดมัน แต่กูชนไอ้เหี้ยแต่กูเกี่ยวถังน้ำมันเลยสัตว์ แล้วรถไฟระเบิดอยู่นี่นี่เหี้ย กูเกือบเกือบรถระเบิดตายด้วยแล้วไหมล่ะ โอ้ ติดไอ้เหี้ย อันนี้ก็ขับค่อนข้างดีนะ อืมผมอาจจะไม่ได้ตัดแบบเป็นสายตลกฮาเหลือสิบนาทีห้านาทีอะไรอย่างงี้นะครับ ผมอาจจะตัดให้มันประมาณสามสิบนาทีสี่สิบนาทีประมาณนั้นเนาะอืม ขอตัวไปฟาร์มแรกก่อนนะครับเดี๋ยวอืม ไม่รู้ดิ มันไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายนะตอน ตอนตอนเราฟาร์มมันไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเจ๋งๆเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับ ท่านผู้ชม เพิ่งนึกได้ ว่าตอนแรกเราจะไปเซเว่นเพราะว่าจะซื้อข้าว เพราะข้าวเราใกล้หมดแล้ว เหี้ยแล้วก็ยืนฟังเพลินเลย เปิดเพลงแล้วแฟนไปด้วยโอ้โหเหี้ยเพลินเลยกู แม่งลืมไปซื้อข้าวแต่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้ อืมอืม ตอนนี้นะครับอัปเดตหน่อยในรถตอนนี้เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดสองร้อยคือเต็มสี่สิบกิโลละ ในตัวเนี่ยมีอีกประมาณเอ่อยี่สิบสามสิบกว่า ประมาณนั้น นะครับเดี๋ยวดูก่อน แล้วอีกประมาณเกือบสิบนาทีเนี่ย รถจะรีครับอืม เอ่อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รถจะรีเดี๋ยวเขาจะลบรถเออเขาจะเคลียร์รถ ก็ เดี๋ยวรอเหลือสักประมาณสองนาทีเดี๋ยวค่อยขึ้นรถ ให้บีบแต่วะ อันเดียวแล้วแหละ ไม่ ไม่ขับชนขนาดนั้นวะ อะไรของเขาเนี่ย พัก วัยรุ่นบีบแต่ อะไรเนี่ย เขาขับมาแล้วเขาก็ขับไป ปักเหินด้วย อะไรวะเนี่ย ฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไป อีกสองนาที เดี๋ยวนาทีสุดท้ายค่อยวิ่งขึ้นรถดีกว่า เนี่ยเลื่อนเรื่อยๆเลื่อนเรื่อยๆสักแป๊บรถโดนลบไอ้เหี้ยกูขำตัวเองให้ไอ้สัตว์ โอเค ฟาร์มฟาร์มอีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็ขับไปตรงนู้นกันแล้วอะ ไปจุดล้างหิน เดี๋ยวตัดข้ามช่วงนี้ไปก่อนนะครับ อืม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ในตัวผมเนี่ย อ๋อเหี้ยขึ้นไม่ได้แป๊บนึง ตอนนี้ในตัวผมเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสองก้อน บวกกับในรถอีกหนึ่งเอ่อสองร้อยก้อน รวมๆแล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสองก้อนแป๊บนะ โอเคไม่ได้โดนขโมย
ได้ได้ได้
ครับ
ก็มีสักหกสิบบาทนะผมตอนนี้ศูนย์ผมจะเติมน้ำมันรถ
อ๋อมีมีมี
นะครับ พอดีทำงานดำไม่รอดครับก็เลยกลับมาทำงานขาวต่อ
อ๋อ
ไม่คุ้มเลยอะทำงานขาวได้เป็นเกือบเกือบแสนอะหมดไปกับงานดำเกลี้ยงเลยครับ
โห หมดไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไป หมดไปกับพวกรถด้วยแหละเกี่ยวกับรถอะ
อ๋อ
แล้วพอโดนจับก็โดนพาวพอโดนพาวก็โดนปรับแล้วพอโดนปรับเสร็จปุ๊บก็โดนค่าของอีกทีหนึ่งก็แสนหนึ่งไวมากครับ
โอ้โห ต้นปรับนี่ปรับแพงไหมครับเมืองเนี้ย
แต่มันก็หัก ถ้าปูนี่ก็สอบละห้าร้อยครับแล้วก็โดนปรับอีกประมาณสองพันครับ
อ๋อ
ไม่แพงหรอกแต่ผมไม่โดนพวกค่ารถค่าซ่อมค่าน้ำมันค่ากินพวก กิโลเตะเละ เต้นไปหมดนะ
อ๋อ
อันนี้เต็มแล้วเหรอครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เต็มแล้วเหรอครับ
ใช่ครับเต็มแหละ
อ๋อโชคดีครับ
โอเคครับ กูควรบอกขอบกูควรบอกขอบคุณครับเปล่าวะ โอเคครับเจ๊ ไปเซเว่นก่อน รู้สึกทั้งตัว ไม่มีข้าวเลย ไปซื้อข้าวเพื่อความอุ่นใจดีกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น ไม่รถวาร์ปจังวะ กฎเมืองนี้ตำรวจห้ามอะไรบ้างอันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านกฎอีกทีกฎกฎเมืองผมไม่ได้อ่านมาเลยเว้ย ไม่ได้อ่านมาเลย อาศัยความรู้จากเมืองก่อนๆที่เล่นมาทั้งนั้นเลยเฮีย กินน้ำให้มันจุกไปเลย เออกูรู้แล้ว Slowcha ว่าน้ำหนักตัวกูเต็มไอสัตว์กำลังแดก เชี่ยกูกำลังแดกให้มันหมดเนี่ย เหมือนรีบแดกก่อนขนมปังมันจะบูดอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ลืมว่าตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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  อืม หนักมาก ดูดีนะเอาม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 าหาดีด้วยดูนะโอ้โหไม่ได้ ไม่ดื่มขวดดื่มไม่ได้ดื่มดื่มผมกินตัวเลยอ่ะผมกินตัวเลยแต่น้ำมันจะขวดเนี่ยมันจะขวดมันจะขวดน้ำมันจะขวดโง่ โอ้ my god หนักว่ะเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ย สวย สวย โอ้ สวยครับสวย โอ้ โอ้โห น้ำหนักตัวทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกแกน้อง เชี่ยรถเป็นอะไรนี่ เหมือนจะพัง เออไปซ่อมก็ได้วะแต่กูแทบไม่ได้ชนอะไรเลยนะ รถก็ไม่ได้ชนอะไรนะเว้ยทำไมมันแดงขึ้นเรื่อยๆวะ อ๋ออ๋ออ๋ออยู่ๆก็แดงเนาะ ขับไปเลย หาช่างกัน ช่างครับรถสี่สิบโลมาซ่อม ดีแค่ไหนแล้วที่เขามาขับมาชนเรา โอ้ย ซ่อมไหนครับช่าง ช่างก็
สองสามแปดครับ
เท่าไหร่นะครับเป็นเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
แป๊บนึงนะช่างผมหน่วง
เออ
อืม ไปเซล โคตรหน่วงเลยตอนนี้ ดูกด delete เนี่ยกดไปแล้วนะยังไม่ขึ้นเลย โอ้โหเหี้ยกว่าจะขึ้น คนแค่ร้อยหกสิบกว่าคนเอง วางจากเมืองหน่วงจัง อุ้ย มึงซ่อมไอ้ตัด มึงซ่อมไอ้เหี้ย มึงขับมาทำไมกันตรงนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะขัดด้วยนะไอ้เหี้ย กู กูแค่กำลังกำลังจะไปขายของทำไมทำไมอ่ะทำไม วันนี้กูขับรถไปไหนแบบโอ้ ไม่กูชนเขาเขาก็ชนกูไอ้เหี้ย แล้วรถมึงซ่อม เลย วัดชนอะไร กูเพิ่งซ่อม ตั้งนะ ไอ้เหี้ยเพิ่งซ่อมไอ้สัตว์ ยุบเลย หน่องพอไหมล่ะเธอจ๋า ตลาดอีโค ไม่ใช่ตลาดอีโคดิพูดผิด อืมตลาด ตลาดกลางก็ขายเปล่าข้าว เอ่อ ตลาดโลกพูดผิด ตลาดกลาง ไม่เหมือนกันมั้ง ถนนมันลื่นนะครับขับรถระวังระวัง ไม่ว่าคุณจะระวังยังไงรถก็ขับมาชนคุณได้อยู่ดี อยากลองยืมรถคนไปจกปูนหน่อย ปลารองปลารองพายุเข้าเมืองไอ้สัส แต่ก่อนไปเลยเนี่ย รู้ป่ะว่าต้องทำอะไร อาบน้ำครับ คนเราอ่ะถ้าไม่อาบน้ำก็จะหาว่าตกมุกใช่ไหม เออ ต้องเข้ามาอาบน้ำเออ แบบภาพอาจารย์เซนเซอร์ ขึ้นเบรกขึ้นเบรกจืดจืดจืด เบรกยังไงเป็นดูแลบอกว่าไอ้ยาแม่ง อาบเสร็จหรือยังตัวฉัน โอเค เสร็จแล้วครับ โอ้ โอเค โอเค แล้วนี่รถใคร แล้วนี่รถใคร นั่งได้ด้วย รถใครวะไอ้เหี้ย อะไรวะ
โอ้ขอโทษทีนะครับรถผมเอง
เอารถคุณเหรอ
ใช่ผมไอ้นั่นผิดอ่ะมันแล้วมันพังด้วยเลยไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ขอโทษครับ
ผมผมว่าจะเข็นออกมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเฉย
ครับ
ฝากเข็นลงเหวนู่นเลยครับ
ๆโอ้โห
<laughs> เดี๋ยวให้ผมช่วยเข็นปะ
ได้ได้เนี่ย
ช่วยช่วยเข็นก่อนช่วยเข็นหน่อย
นั่นไงนั่นไงเข็นไปแล้ว เฮ้ยไม่ใช่คันนั้น คันนี้ดิเออนี่ไง ไปแล้วน่ะ ไม่เข็นกันชิวเลย
ได้นะครับ
ครับผม แล้วเขาก็จอดทิ้งไว้ไอ้เหี้ย โอ้ มันจะมีสักคันไหมที่กูเบิกออกมาแล้วกระจกไม่แตก เดี๋ยว เอามาจอดไว้นี่ก่อน ตำรวจมา เอารถมาเก็บ โอเคท่านผู้ชม วันนี้ผมฟาร์มอะไรมาเยอะพอแล้ว น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เออ คง ไม่น่าจะเข้าเมืองแล้วมั้งสำหรับวันนี้ เดี๋ยว เราปิดคลิปแล้วเราก็ ตัดแล้วเราก็ลงเลยแล้ว part ต่อไปเราก็ไป stream เหมือนเดิม อืมรู้สึกว่า stream เราน่าจะง่ายกว่า มันง่ายกว่าอยู่แล้วแหละเออ เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะ อือฮึ คลิปนี้มันอาจจะดูจืดๆแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ว่า ผมก็เข้ามาแฟมอ่ะเราไม่มีรถโหดมันไม่มีอะไรให้ถ่ายหรอกเออ
แฟนใหม่ดูน่าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
บอกว่าไม่มี อะไร
ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
จำได้ดีว่าในตอนนั้น
ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไง แฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง
โอเคปิดคลิป
แฟนใหม่เธอนี่ดูโคตรจะคุ้นเลย เหมือนกับคนที่เธอบอกไม่มี